สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกปีคู่บุญ เสริมดวง เสริมโชคลาภของคนที่เกิดปีกุลในปีนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์สาธุ เพื่อเป็นการเปิดดวงรับโชค เปิดทรัพย์ เปิดวาสนา ให้พลังบุญเก่า และเทวดาประจำดวงได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้นิ่ง สูดลมหายใจลึกๆ เพราะเรื่องราวต่อจากนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นเรื่องของจังหวะฟ้าเปิด ดวงดาวเรียงตัว และแรงบุญที่กำลังจะส่งผลโดยตรงกับคนที่เกิดปีกุล โดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภ เงินก้อนใหญ่ และโอกาสถูกรางวัลแบบไม่คาดฝัน ปีนี้ถือเป็นปีที่พลังดวงของคนปีกุลขยับแรงอย่างเห็นได้ชัด ดาวโชคลาภเริ่มเคลื่อน ดาวทรัพย์เริ่มส่องแสง และที่สำคัญคือมีปีคู่บุญเข้ามาเกื้อหนุนทำให้ดวงที่เคยเงียบ ดวงที่เคยติดขัด เริ่มคลี่คลาย กลายเป็นดวงเฮง ดวงปัง ดวงมีลาภลอยเข้ามาแบบฟ้าประทาน บางคนอาจเริ่มจากลางสังหรณ์แปลกๆ ฝันแม่น เห็นตัวเลขซ้ำๆ หรือมีคนมาชี้ช่องทางโชคให้โดยไม่ตั้งใจ นี่คือช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุลไม่ควรมองข้าม เพราะเป็นช่วงที่บุญเก่ากำลังจะให้ผล เทวดาประจำตัวเริ่มเปิดทาง และดวงดาวแห่งโชคลาภกำลังเรียงตัวเพื่อหนุนให้ชีวิตก้าวกระโดด โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชค การลงทุนเล็กๆ หรือโอกาสได้เงินแบบไม่คาดคิด บางคนมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อน ได้ลาภจากตัวเลข ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยบูชาไว้ ถ้าคุณคือคนเกิดปีกุล และรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตเริ่มมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นแบบอธิบายไม่ถูก นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณว่าดวงคุณกำลังจะถูกเปิดอย่างแท้จริง จากนี้ไปเราจะพาคุณไปเจาะลึกว่า ปีคู่บุญของคนเกิดปีกุลคือปีอะไร พลังดวงจะหนุนอย่างไร และโชคลาภแบบไหนที่กำลังรอคุณอยู่ บอกเลยว่าใครที่ตั้งใจฟังจนจบ มีสิทธิ์ได้จังหวะดีๆ ไปต่อยอดดวงของตัวเองอย่างแน่นอน ตั้งใจฟังให้ดี เพราะบางประโยคต่อจากนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาโชคใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้
ปีเถาะ ปีเถาะถือเป็นปีคู่บุญหลักของคนเกิดปีกุลอย่างแท้จริง เป็นความสำคัญของดวงชะตาที่เมื่อมาอยู่ใกล้กัน แล้วพลังบุญจะหนุนกันแบบเห็นผลชัด ไม่ใช่เพียงความถูกโฉลกตามตำราเท่านั้น แต่เป็นการเกื้อกูลกันในระดับพลังงานชีวิต ดวงของปีกุลเป็นดวงที่มีบุญเก่าหนุนอยู่แล้ว แต่บางช่วงบุญยังไม่ถูกกระตุ้นให้แสดงผลเต็มที่ ขณะที่ปีเถาะเป็นปีที่มีพลังแห่งเมตตา สติปัญญา และโชคลาภแฝงอยู่ เมื่อสองพลังนี้มาเชื่อมกัน จะเกิดเป็นแรงส่งสำคัญที่ทำให้ดวงเงิน ดวงงาน และดวงโชคลาภของคนปีกุลเปิดออกอย่างเป็นธรรมชาติ พลังของปีเถาะจะช่วยปลุกดวงทรัพย์ของปีกุลให้ตื่น คนปีกุลที่ได้ใกล้ชิดคนปีเถาะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต หุ้นส่วน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ลูกค้า มักจะรู้สึกได้ว่าทุกอย่างไหลลื่นขึ้นอย่างประหลาด เรื่องเงินที่เคยติดขัดกลับมีทางออก มีคนยื่นโอกาสมาให้โดยไม่ต้องร้องขอ บางคนได้งานจากคำแนะนำของคนปีเถาะ บางคนได้ช่องทางทำเงินใหม่ จากการพูดคุยกันเพียงไม่กี่ประโยค นี่คือผลของพลังคู่บุญที่ทำงานเงียบๆแต่ทรงพลังมาก ด้านโชคลาภ ปีเถาะถือเป็นตัวเปิดทางลาภลอยให้ปีกุลอย่างชัดเจน โดยเฉพาะโชคที่มาแบบไม่คาดฝัน เช่น เงินคืนที่ลืมไปแล้ว การได้ของมีค่าแบบบังเอิญ หรือการเสี่ยงโชคที่อยู่ๆก็ถูกรางวัล ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความฟลุก แต่เป็นผลของบุญเก่าที่ถูกปีเถาะกระตุ้นให้แสดงผล คนปีกุลที่มีคนปีเถาะอยู่ใกล้ตัว มักจะมีลางสังหรณ์แม่นขึ้น ฝันเห็นตัวเลขชัดขึ้น หรือได้รับสัญญาณบางอย่างก่อนโชคจะมาเสมอ ในเรื่องผู้ใหญ่เมตตา พลังของปีเถาะจะช่วยเปิดดวงผู้สนับสนุนให้กับปีกุลอย่างเด่นชัด ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือมักเป็นคนที่พูดดี ใจเย็น และพร้อมให้โอกาส คนปีกุลที่ร่วมงานหรือทำบุญกับคนปีเถาะจะได้รับความไว้วางใจง่าย ได้รับคำแนะนำดีๆ ที่นำไปสู่ความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือมีผู้ใหญ่ช่วยผลักดันให้ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ การร่วมทำบุญระหว่างปีกุลกับปีเถาะถือว่าส่งผลแรงมากในเชิงการเปิดทรัพย์ เพราะบุญของทั้งสองปีนี้จะเสริมกันไม่ตีกัน บุญที่ทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทาน สร้างศาสนสถาน ช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคค่าไฟวัด จะย้อนกลับมาเป็นโชคลาภและเงินก้อนใหญ่ในเวลาที่เหมาะสม หลายคนทำบุญร่วมกันไม่นาน ก็มีเหตุให้ได้เงินก้อน ได้ทรัพย์สิน หรือได้โอกาสที่เปลี่ยนฐานะชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง ในด้านการลงทุน ปีเถาะเป็นปีที่ช่วยให้ปีกุลตัดสินใจได้แม่นขึ้น ลดความเสี่ยงจากความใจอ่อนหรือความเกรงใจที่เป็นจุดอ่อนของปีกุล คนปีเถาะจะช่วยมองเห็นรายละเอียด ช่วยคิดรอบคอบทำให้การลงทุนมีโอกาสสำเร็จสูงขึ้น โดยเฉพาะการลงทุนระยะยาว การทำธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยงาม อาหาร สุขภาพ หรือการค้าขายออนไลน์ หากปีกุลจับมือกับปีเถาะ ดวงเงินจะค่อยๆ โตอย่างมั่นคง และมีจังหวะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงที่ดวงดาวเปิด พลังความสัมพันธ์ของ2ปีนี้ยังเสริมดวงจิตใจทำให้ปีกุลไม่หลงทาง ไม่เผลอใช้เงินผิดจังหวะ เมื่อมีปีเถาะอยู่ใกล้ ปีกุลมักจะมีสติ มีความอดทน และรอจังหวะที่เหมาะสมได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของความมั่งคั่งในระยะยาว ไม่ใช่รวยเร็วแล้วหมด แต่เป็นรวยแล้วรักษาได้ โดยสรุป ปีเถาะคือปีคู่บุญที่แท้จริงของปีกุล เป็นพลังที่ช่วยเปิดทั้งโชคลาภ เงินทอง โอกาส และผู้สนับสนุน หากคนปีกุลรู้จักเชื่อมพลังนี้ให้ถูกทาง ไม่ว่าด้วยการคบหา ร่วมงาน ร่วมลงทุน หรือร่วมทำบุญ ชีวิตจะค่อยๆ ถูกยกระดับอย่างมั่นคง จากดวงธรรมดาจะกลายเป็นดวงเฮง จากรายได้พอใช้จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ และจากโอกาสเล็กๆ จะกลายเป็นความสำเร็จที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้อย่างแท้จริง
2. ปีมะแม ปีมะแมถือเป็นปีที่เข้ามาเสริมดวงของคนเกิดปีกุลในด้านทรัพย์และวาสนาอย่างชัดเจน เป็นพลังที่ไม่หวือหวา แต่ลึกและมั่นคง เมื่อดวงของปีกุลซึ่งเป็นดวงแห่งบุญ ความเมตตา และความอดทน มาเชื่อมกับพลังของปีมะแม ซึ่งเป็นดวงแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความละมุน และทรัพย์ที่ค่อยๆ งอกเงย จะเกิดเป็นแรงหนุนที่ทำให้ชีวิตค่อยๆ ดีขึ้นแบบจับต้องได้ ไม่ใช่แค่โชคชั่วคราว แต่เป็นโชคที่ต่อยอดไปสู่ความมั่นคงในระยะยาว พลังของปีมะแมจะช่วยปรับจังหวะชีวิตของคนปีกุลให้ลงตัวมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการเงิน คนปีกุลที่อยู่ใกล้คนปีมะแม มักจะรู้สึกว่าการเงินเริ่มไหลลื่นขึ้น รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีช่องทางทำเงินเพิ่มโดยไม่ต้องดิ้นรนหนักเหมือนเดิม บางคนมีคนปีมะแมเข้ามาแนะนำงานเสริม บางคนได้โอกาสลงทุนเล็กๆ ที่ต่อมากลายเป็นรายได้ประจำ หรือมีคนยื่นข้อเสนอที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับสร้างความมั่นคงให้ชีวิตในระยะยาว นี่คือเสน่ห์ของพลังปีมะแมที่ไม่ได้ทำให้รวยแบบฉาบฉวย แต่ทำให้รวยแบบยั่งยืน ในด้านวาสนา ปีมะแมเป็นปีที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างของดวงปีกุลอย่างพอดี คนปีกุลเป็นคนมีบุญเก่า แต่บางครั้งขาดความมั่นใจ หรือไม่กล้าคว้าโอกาส ขณะที่คนปีมะแมจะเข้ามาเสริมพลังใจทำให้ปีกุลกล้าตัดสินใจมากขึ้น กล้ารับโอกาสใหม่ๆ และกล้าเชื่อในคุณค่าของตัวเอง เมื่อสองพลังนี้มาอยู่ใกล้กัน วาสนาจะเริ่มเปิดแบบเงียบๆ แต่ต่อเนื่อง โอกาสดีๆ จะเข้ามาในรูปแบบที่ดูธรรมดา แต่กลับส่งผลใหญ่ต่ออนาคต ความอุดมสมบูรณ์เป็นจุดเด่นของการเกื้อหนุนระหว่างปีกุลกับปีมะแม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน อาหาร ที่อยู่อาศัย หรือความพร้อมในชีวิต คนปีกุลที่มีคนปีมะแมอยู่ใกล้ มักจะไม่ขาด ไม่อด และไม่ตกต่ำง่าย ต่อให้เจอช่วงที่ดวงตก ก็ยังมีทางออก มีคนช่วยเหลือ หรือมีทรัพยากรบางอย่างเข้ามาประคองชีวิตไว้เสมอ ดวงแบบนี้เรียกว่าดวงมีฐาน ไม่ใช่ดวงฟลุก ในเชิงโอกาส ปีมะแมมักนำพาเรื่องดีๆ เข้ามาแบบไม่คาดคิดให้กับปีกุล เช่น มีคนชวนทำธุรกิจโดยไม่ต้องลงทุนมาก ได้งานที่เหมาะกับความสามารถ ได้ย้ายที่อยู่แล้วชีวิตดีขึ้น หรือได้รู้จักคนใหม่ที่กลายเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในอนาคต สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะพลังของปีมะแมช่วยเปิดทางให้ดวงของปีกุลรับสิ่งดีๆ ได้ง่ายขึ้นไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมา การอยู่ใกล้คนปีมะแมยังช่วยปรับพลังอารมณ์ของปีกุลให้สงบและมั่นคงขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจทางการเงิน เมื่อใจนิ่ง การใช้เงินจะรอบคอบมากขึ้น การวางแผนระยะยาวจะชัดเจนขึ้น ทำให้เงินที่เข้ามาไม่รั่วไหล และสามารถต่อยอดเป็นทรัพย์สิน หรือความมั่งคั่งได้จริง นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่าชีวิตเริ่มตั้งหลักได้ เมื่อมีคนปีมะแมเข้ามาในชีวิต หากมีการร่วมทำบุญระหว่างปีกุลกับปีมะแม พลังบุญจะยิ่งหนุนเรื่องทรัพย์และความอุดมสมบูรณ์อย่างชัดเจน บุญที่เกี่ยวกับอาหาร การช่วยเหลือผู้ยากไร้ การสร้างแหล่งน้ำ หรือการดูแลผู้สูงอายุ จะส่งผลให้ดวงเงินของปีกุลมั่นคงขึ้นแบบเห็นผล บางคนทำบุญไม่นาน ก็มีรายได้เพิ่ม มีทรัพย์เข้ามา หรือมีเหตุให้ฐานะชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยภาพรวม ปีมะแมคือปีเสริมดวงที่ทำให้คนปีกุลอยู่ได้ อยู่ดี และอยู่ยาว เป็นพลังที่ช่วยหนุนทั้งทรัพย์ วาสนา และความมั่นคงในชีวิต หากปีกุลเปิดใจรับพลังนี้ ไม่ว่าจะผ่านการคบหา การทำงานร่วมกัน หรือการร่วมสร้างบุญ ชีวิตจะค่อยๆ อุดมสมบูรณ์ขึ้น เงินไหลเข้าไม่ขาดมือ และโอกาสดีๆ จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม แบบไม่ต้องไขว่คว้ามากเกินไป
3. ปีขาน ปีขานถือเป็นปีคู่ลับของคนเกิดปีกุล เป็นความสัมพันธ์ของดวงที่ดูเผินๆอาจไม่ใช่สามสมพงษ์โดยตรง ไม่ได้หวาน ไม่ได้เกื้อหนุนกันแบบเปิดเผย แต่กลับเป็นพลังที่ทำงานเงียบ ลึก และแรงในจังหวะสำคัญของชีวิต พลังของปีขานกับปีกุลเมื่อมาใกล้กัน จะไม่ค่อยแสดงผลทันที แต่จะค่อยๆ ดึงโชค ดึงโอกาส และดึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาแบบที่เจ้าชะตาเองก็ไม่ทันตั้งตัว หลายคนอาจรู้สึกว่าช่วงแรกมีความผันผวน มีเรื่องให้คิด ให้ตัดสินใจ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่พาไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างไม่น่าเชื่อ พลังของปีขานเป็นพลังแห่งความกล้า การเคลื่อนไหว และการตัดสินใจฉับไว ขณะที่ปีกุลเป็นพลังแห่งบุญ ความอดทน และความเมตตา เมื่อสองพลังนี้มาอยู่ใกล้กัน จะเกิดการกระตุ้นดวงแบบเงียบๆทำให้ปีกุลที่เคยนิ่ง เคยรอ เคยลังเล เริ่มกล้าขยับ กล้าเปลี่ยน และกล้าออกจากพื้นที่เดิมของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจดูน่ากลัวในช่วงแรก เช่นการเปลี่ยนงาน การย้ายที่อยู่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยคิดมาก่อน แต่ทั้งหมดนี้คือประตูแห่งโชคที่ปีขานเปิดให้ โดยที่ปีกุลไม่ทันรู้ตัว
ในด้านโชคลาภปีขานเป็นปีที่ดึงโชคแบบไม่ส่งเสียง ไม่ได้มาเป็นลาภลอยตรงๆ แต่จะมาในรูปแบบของโอกาสที่ซ่อนอยู่ คนปีกุลที่อยู่ใกล้คนปีขาน มักจะได้พบช่องทางทำเงินจากสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเงินได้ บางคนได้รายได้จากงานเสริมแปลกๆ บางคนได้เงินจากการขายของเก่า การปิดดีลที่ดูเหมือนไม่สำคัญ หรือแม้แต่โชคจากการเสี่ยงแบบไม่ตั้งใจ เช่นซื้อตามความรู้สึก หยิบตัวเลขที่ไม่เคยใช้แต่กลับถูกรางวัล พลังของปีขานจะทำให้โชคมาแบบฉับพลันและคาดเดายาก เรื่องการเงินที่เด่นอีกอย่างคือเงินจากการเปลี่ยนแปลง คนปีกุลที่จับมือกับพลังปีขาน มักจะได้เงินจากการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ แนวคิดใหม่ หรือเส้นทางอาชีพใหม่ที่ต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ช่วงแรกอาจรู้สึกไม่มั่นคง แต่เมื่อผ่านจุดตัดสินใจไปแล้ว ดวงจะเปิดแบบรวดเร็ว เงินจะเข้ามาในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน บางคนมีเงินก้อนจากการขายกิจการเก่าแล้วไปเริ่มสิ่งใหม่ บางคนได้โอกาสจากต่างถิ่น ต่างประเทศ หรือโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นพลังของปีขานที่ชอบการเคลื่อนไหวและการขยายขอบเขตชีวิต ปีขานยังเหมาะกับการเสี่ยงโชคในจังหวะที่รู้สึกอยากลองแบบไม่มีเหตุผลชัดเจน เพราะพลังของปีนี้ทำงานผ่านสัญชาตญาณ คนปีกุลที่อยู่ใกล้คนปีขาน หรืออยู่ในช่วงที่ดวงปีขานส่งผล มักจะมีลางสังหรณ์แม่นขึ้นอย่างน่าประหลาด ความรู้สึกวูบหนึ่งที่อยากเลือก อยากซื้อ หรืออยากตัดสินใจ มักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี หากไม่ฝืนดวงและไม่โลภเกินไป โชคจากปีขานจะมาไวและไปไว แต่ถ้ารับให้ถูกจังหวะ จะได้ผลตอบแทนคุ้มค่าอย่างมาก ในด้านโอกาสชีวิต ปีขานคือปีแห่งการผลักปีกุลออกจากความเคยชิน คนปีกุลที่อยู่ใกล้พลังปีขาน จะถูกสถานการณ์บังคับให้เติบโต เช่นได้รับหน้าที่ใหม่ ได้เจอปัญหาที่ต้องแก้เอง หรือได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายมากขึ้น แม้จะเหนื่อยในช่วงแรก แต่สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้ปีกุลแข็งแรงขึ้น และเปิดดวงวาสนาในระยะยาว หลายคนที่ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด มักมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ได้รับอิทธิพลจากพลังปีขานโดยไม่รู้ตัว ความพิเศษของปีคู่ลับอย่างปีขานคือ ไม่ได้ให้โชคแบบแจก แต่ให้โชคแบบทดสอบ ใครกล้า ใครพร้อม ใครเชื่อในจังหวะของตัวเอง จะได้รางวัลที่มากกว่าที่คิด หากคนปีกุลรู้จักใช้พลังนี้อย่างมีสติ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และเปิดใจรับสิ่งใหม่ ชีวิตจะถูกพาไปสู่เส้นทางที่ไม่เคยวางแผนไว้ แต่กลับตอบโจทย์ดวงชะตาอย่างลึกซึ้ง โดยรวมแล้ว ปีขานคือปีคู่ลับที่ซ่อนพลังโชคไว้เงียบๆสำหรับคนปีกุล เป็นพลังแห่งการเริ่มต้น การเสี่ยงอย่างมีสัญชาตญาณ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่นำพาเงิน โอกาส และประสบการณ์ใหม่เข้ามา หากวันใดในชีวิตปีกุลรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยน และมีพลังบางอย่างผลักให้ก้าวออกไป นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าพลังปีขานกำลังทำงาน และโชคก้อนสำคัญกำลังรออยู่ไม่ไกลเลย
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล เทวดาประจำตัว และบุญบารมีเก่าที่ท่านได้สั่งสมมา จงเปิดทาง เปิดดวง เปิดทรัพย์ ให้กับผู้ที่เกิดปีกุลทุกท่าน
นับจากนี้ขอให้เคราะห์ร้ายสลายไป โชคดีไหลมา เงินทองไม่ขาดมือ มีลาภลอยเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงเฮง ดวงปัง ดวงจับทรัพย์ใหญ่ ขอให้สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังสำเร็จสมปรารถนาในจังหวะที่ดีที่สุด ขอให้พลังปีคู่บุญ ปีเสริมดวง และปีคู่ลับทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์ ดึงโอกาสดี ดึงคนเกื้อหนุน และดึงเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต ขอให้คำอธิษฐานที่เคยขอไว้เริ่มเห็นผล สัญญาณแห่งความมั่งคั่งปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับสิ่งใด ขอให้เป็นเงินเป็นทอง การเสี่ยงโชคขอให้ถูกจังหวะ มีลางบอกเหตุ มีแรงนำทาง ขอให้ชีวิตหลังจากนี้ก้าวสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง และความสุขอย่างแท้จริง หากบุญเก่ามีอยู่แล้ว ขอให้บุญนั้นส่งผลเร็ว ส่งผลแรง และส่งผลเต็มกำลัง ขอให้ท่านเป็นผู้รับทรัพย์ รับโชค รับวาสนาอย่างไม่ขาดสาย นับจากวันนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ